แล้วขออนุญาตพูดขั้นเพลงนิดนึงนะครับ พี่ดาบูโดกันนะครับ เป็นทางด้าน นักร้องฝ่ายหญิงของเรา ดูแลอะไรบางอย่างก็คือโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับ พี่ดาบูโดกันนะครับ ดาบูโดกันนะครับ ส่วนฝ่ายชายผมยังไม่รู้นะครับว่าพี่ดาบูโดกันเลือกเอาใครนะครับ อยู่สกลนครครับพี่ดาบูโดกันนะครับครับ
เธอเป็น
ผู้ชายที่
เธอก็คงจะไม่
ต้อง ไม่ลำบาก
คงไม่ยาก
เป็นไปกัน
กับการลบลืมเรื่องของเรานั้น เพียงแค่ข้ามคืนอาจลืมร้อยพันวันที่ผ่าน แค่เธอนั้น ได้พบใครคน กับตัวฉันเองตรงข้ามกันกับเธอทุกอย่าง เพียงแค่วูบเดียวที่ฉันคิดถึงเรื่องวันนั้น ก็มีน้ำตายังเสียใจนี้มานาน อาจมีใครที่ดีผ่านเข้ามา
อาจารย์มาเหรอ
ก็ยังไม่ลืมบางคนที่คุ้นตา
มีหนังเรื่องหนึ่งน่าทำไว้นะ
เธอคงไม่รู้ว่าผู้
หญิง ที่จริงนั้นลืมยาก ถ้าลองรักใครมา
ก็
มักจะฟังใจ
อย่าทำ
อย่างนั้นมันยังก็ไม่รู้วันไหน
ต้องรอถึงเมื่อไหร หรือต้องรอถึงวันตาย
เล่าผู้ใดเล่ามาบอกกันเลย
จะลืมเธอ อาจเป็นเพราะเธอมีหัวใจเพื่อวันข้างหน้า แต่ตัวฉันเองวางหัวใจไว้
แล้วทีนี้เด็กนักเรียนเรา
ภาพที่เห็นกัน
มาถึงเด็กนักเรียนเราทีนี้ มีคนบอกมาใช่ไหมไม่เกี่ยวครับตัวนี้เป็นบั้งไฟขนาด1 นิ้วใช่ไหมที่พ่อศักดิ์บอกไว้ใช่ไหมสั่งมาจากอุบลหรือยัง ส่งมาแล้วยังส่งมาแล้วใช่ไหม ลองเอาไปจุดเล่นนะหัวชนวน เอาใช้แบตเตอรี่นะนั่นแหละ จุดไปที่ไหนก็ได้แต่ทีนี้ กะว่าจะให้มันเข้าบ้านเราเข้าหมู่บ้านเรานะ ไม่เป็นไรแล้วทีนี้ เราจะจัดขึ้น นั่นคือเป็นงานประเพณีครั้งยิ่งใหญ่ ใครที่จะสั่งไว้ รีบสั่งไว้นะครับเพราะว่าทางนู้นจะทำไว้ให้ เพื่อที่จะมาทำเป็นบุญบั้งไฟ ของจังหวัดสกลนครเราแต่เป็นบุญบั้งไฟขนาด1 นิ้วความยาว40 เซนติเมตรเจาะมาเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยบอกมัมจมกมึงเจาะมาด้วยสิไอ้ควายอุบลนะ ไอ้ห่า ไม่ต้องติดลมไม่ต้องติดอะไร เอามาจุดเล่นเฉยๆนะ ก็บอกเท่าไหร่บ้างเท่าไหร่นะ ไอ้ควายพวกกูจะมาจุดเป็นพันนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงนะ จุดที่ใดที่หนึ่งของสกลนคร เพื่อที่จะเป็นบุญประเพณีบุญบั้งไฟ อย่าลืมนะพ่อศักดิ์เคยเขียนอะไรเข้าไปบางอย่างอยู่ในนนทบุรี ห่วย82 คนก็แรงอยู่นะบ้านกูว่าภาษาอีสานเนาะ เมื่อใดมันแรงมากกูฟากตะขวดพอขวดแมงแหกหน้าขวนอีหลีอีหลีลูก